เออ
ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ จำได้กระดิ่งนะ
สวัสดีค่ะมาพบกับยิ้มแย้มแล็บนะคะ เย้วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยมีกิจกรรมให้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นสนุกสนุกอีกแล้วนะคะ ก็คือแม่ปุ๋ยจะระเบิดลูกโป่งโดยการใช้ส้มมะกรูดมะนาวนะคะ แต่จริงๆที่แม่ปุ๋ยดูในเมืองนอกเขาจะแนะนำเป็นส้ม แต่แม่ปุ๋ยอยากลองว่ามะนาวกับมะกรูดจะได้หรือเปล่านะคะ ลองกันเลยนะคะ อันนี้เป็นลูกโป่งทั่วไปแม่ปุ๋ยสูบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มลองดูเนาะอันดับแรกแม่ปุ๋ยจะทำใช้ส้มตามที่เขาบอกมาก่อนนะคะ ยิ้มแย้มดูนะ
<laughs>
ยิ้มแย้มอยากลองไหม อันนี้เป็นส้มนะคะเดี๋ยวให้หนูยิ้มแจกก่อนแจกอาวุธก่อนเปลือกส้มนะคะ
เปลือกส้มธรรมดา
แจกอาวุธค่ะใช่ มันเลื่อนนะคะแม่ปุ๋ยก็เลยใช้ดินน้ำมันเนาะ
ยิ้มอีกก่อน
แย้มบ้างแย้มบ้างค่ะ
<laughs> เสียงดังมาก
เสียงดังมาก
แย่มาก
บีบใส่เลย
โอ้
ตอนนี้ส้มไปแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไป
ส้มถือว่าแบบปุ๊บเดียวนิดเดียวเลยนะเออไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะระเบิดได้เนาะทำให้แตกได้เนาะ
โอ้ใช่ เพราะส้มมันมีน้ำมัน
อ๋อ
ของผิวส้มอ่ะแม่ปุ๋ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปทำปฏิกิริยาอะไรกับลูกโป่งอ่ะต่อไปนะคะต่อไปแม่ปุ๋ยใช้มะนาวเปลือกมะนาวนี่นะคะ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราลองอะไร อ่ะ ใช้ลองเปลือกมะนาวดูว่าจะทำได้ไหม
ใช่ใช่ ให้แม่ปุ๋ยลองก่อนเนาะ
เอาแล้วนะหนูยิ้มถอยหน่อยนึง
ยิ้มแย้มถอยนะยิ้มถอยนะ
ปิดหูนิดนึงปิดหูนิดนึง ปิดหู
อันนี้มะนาวนะคะ
หนูยิ้มปิดหู บีบอีกบีบอีก
เดี๋ยวเปลี่ยน
เออมะนาว
มันเหมือนไม่มีอะไรนะมันไม่มีน้ำมันออกจากผิวมันนะเพราะว่าถ้าเป็นมะนาว
เอาเหรออ่ะลองดูลองดู
มันมีแต่น้ำข้างในไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
สรุปคือมะนาวไม่ได้เหรอ โอ้
ไม่แตก
สรุปคือมะนาวไม่ได้
อีกรอบไหมอีกรอบเนาะเพื่อความชัวร์
อ่ะ เอาแล้วนะปิด
เอาแต่เปลือกมา
ไม่แต่
ไม่ได้มะนาวไม่ได้ว้าย
โอ้ย
โอ้ยได้อยู่เหรอ โอ้ได้อยู่แต่มันจะช้าเพราะว่า
เออเหมือนว่าอาจจะกด
เปลือกมะนาวมันมีน้ำมันของเปลือกมันอะออกมานิดหน่อยอะเพราะว่า
อ๋อ
แต่ส้มมาเต็มๆเลยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวยิ้มแย้มลองบ้าง
เอาส้ม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งส้มค่ะเดี๋ยวยิ้มแย้มลองมะนาวค่ะ
เดี๋ยวสู้สู้
แม่ปุ๋ยกลัว
เอาเทไว้ข้างบนเลยยิ้ม
ยิ้มใส่ข้างบนสิลูก เดี๋ยว ใส่ข้าง
ปูขาช้า
เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะถ้าแม่บอกให้บีบก็บีบ้
ลูกเสร็จแล ว
อ่ะยิ้ม
มันยังไม่อันนี้เลยเหรอของหนูแย้ม
อ่ะยิ้มค่ะตรงนี้นะ
โอ้ของหนูแย้มใส่นานมากเลยนะ
ยิ้มทางอันนี้ใช้อันนี้ค่ะลูก บีบใส่เลยบีบตรงนี้ข้างบนเขาเลยค่ะ ไม่ได้หรอ ไม่แตกมันต้องใช้แบบเยอะๆหรือเปล่าต้องใช้เวลาเนาะ
ทำไม่เป็น
โอ้โหนึกว่ามันแตกนึกว่ามันแตก นี่ไง อ่ะตรงนี้นะคะ
ของหนูแย้มไม่แตก
ข้างบนเลย
ของหนูยิ้ม สรุปก็คือไม่ได้
เนาะมันใช้เวลานานเนาะ
มะนาวไม่ได้อ่ะลองเปลี่ยนลูกแล้วก็ลองมะกรูดบ้าง
เดี๋ยวต่อไปแม่ปุ๋ยจะใช้มะกรูดนะคะมันจะได้หรือเปล่าเอานะ
ปิดถุงกัน
โอ้ แม่เห็นมันมีน้ำมันเยอะมันมีน้ำออกมาเยอะน้ำมันของเปลือกมันอะ
อ๋อเหรอ มะกรูดเยอะแล้ว
เยอะ
ระเบิดแป๊บเดียวเลยนะอ่ะลองดูอีกทีนึงปิดหูปิดหู
ใช่ใช่ อันนี้น้ำเพราะมันมีน้ำมันออกมาเยอะ
ยิ้ม
โอ้อันนี้โอ้ย
ตกใจค่ะ
<laughs>
ใช้เวลานานนิดนึงถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือเลยค่ะสองมือได้ค่ะลูกสองมือ
กลัว
บีบแรงๆเลยยิ้มสู้ๆว้าย แย้มอีกข้างนึงอีกฝั่งนึงแย้ม เดี๋ยวนึงนะ
แตกตุ้มระเบิดตุ้มเป๊ะ
อันนี้เดี๋ยวให้ อย่างเงี้ยด้านข้างนี้ค่ะ
ตุ้ มระเบิดตุ้มเป๊ะ
อย่างเงี้ย
แตกตุ้มระเบิดตุ้ม
ว้าย
พยายามมันแบบเร็วมาก
เร็วมาก เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะระเบิดทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวยังไงแม่ปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
เออ เฮ้ย
อันหนึ่งสองสาม
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ